ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลหลักอะ อาจารย์แหลบครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางงวดนี้ ของพ่อขายเกลือครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้พอดีเพิ่นมาเล่นน้ำพี่น้อง พอดีพ่อขายเกลือมาหาอยู่บ้าน ว่าจะเห็นหน้าอาจารย์แหลบ <laughs> ก็เลยมาให้แนวทางพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่างวดนี้สิให้ล่างมานำเลย หลังจากที่มาเล่นน้ำไหนๆก็ได้มาเล่นแล้วก็สิได้ปล่อยตัวเลขแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณา ชุดล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเพราะว่าเพิ่นปล่อยมาอยู่ได้พี่น้องโดนและล่ะ แต่ว่าก็ เขาแน่รุดแน่แนวทางของเพิ่น ก็เลยได้เน้นจะบนจะล้างเน้นจะชุดเดียวให้พี่น้อง เอฟ ซี แต่ไม่โชว์ไม่ใช่สูตรเดินดี ไปบนล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อขายเกลือ งวดที่แล้วก็ให้ห้าฟ้าเปลี่ยนครับสามงวดติดๆแหละพี่น้อง เอฟ ซี งวด ดังฟ้าปีนเลยเนี่ยก็คืองวดสามหกครับพี่น้อง เม็ดเดียวแขนแขนวงกลมเนื้อเนื้อเน้นๆให้แฟนคลับแฟนช่อง หลายคนหลายคนจะไม่ชมไม่ใช่นะเพื่อน งวดนี้ สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้มาเรียนนั่นแอดมินครับอยู่บ้านมาหาอยู่บ้านอาจารย์แหล่อยากจะฝากไปใส่เด้อมื้อนี้ก็สิไปเรียนน้ำมาสั่นรูปแบบแนวทางก็สิไปหาอยู่บ้านพุ่นละ ก็สิได้บ่ได้จากันครับพี่น้องก็รูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างวดที่บางหลายมือที่ผ่านมาเพิ่นปล่อยชุดบนให้มาแล้ว พี่น้อง เอฟ ซี กับย้อนกลับไปเบิ่งในคลิปเด้อพี่น้องเด้อว่าเพิ่นปล่อยบนมาให้อีหยัง แต่ว่ามื้อนี้มาปล่อยให้ล่างเขียนๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวเห็นหน้าเห็นตาพ่อขายเกลือกันนะสดๆร้อนๆครับพี่น้องหลังจากได้ฟังได้เสียงกัน ได้ยินได้เสียง บ่เห็นหน้ากันมื้อนี้เห็นหน้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าพ่อขายเกลือเป็นคนแนวไหน หลายคนหลายคนโอ้ยอยากเห็นหน้าแล้วอยู่ได้ยินได้เสียงมาสั่น มื้อนี้ก็สิได้เห็นหน้าเห็นตากันครับ ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับบอกไลค์สียายห่างเข้าไปบอกไปจากับพ่อขายเกลือเนาะพี่น้องเนาะ
ฝันว่าเกี่ยวเขาเลขภูเขาเลย
ปล่อยแนวทางอันชุดบนไปนะ
ปล่อยไปแล้ว
บอบอที่ครับ
เออปล่อยมือปล่อยไปแล้วนะ
ปล่อยไปแล้วกลับมาฝันหมดเลยว่าไม่ขึ้นเลย
ฝันฝันยังมืยังขึ้นกับฝันบ่เนี่ยเอ้าได้เกี่ยวเขา
ไม่ฝันนะ
อืม
หลังจากที่ปล่อยชุดบนไปแล้ว
อืมได้เกี่ยวเขาเฉย
อืม พี่น้องประโยชน์เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าชุดบนเพิ่นปล่อยตัวใด
สมบูรณ์เดี๋ยวจะช่วยให้เบื้องหลังหลัง หลังคลิปเนาะท้ายคลิปเดี๋ยวจะช่วยให้เบื้องอีกแค่นึง
มันนี่ไปหยังมาหยังไปยังมาเรียนนำมาซื้อบริจังได๋พี่น้อง
นี่มาปล่อยล่างโดยเฉพาะกันเนาะแล้วว่า
ตั้งใจขี่รถมาแต่บู๊ยพี่น้อง
มาจากหนองคาย
ปล่อยล่างโดยเฉพาะแล้วว่า
ได้ยินแต่เสียงหลายคนหลายคนว่าโอ้ยเพิ่นได้ยินแต่เสียงเพิ่นไงขายเกลือเห็นหน้าตาเห็นมื้อนี้ล่ะพี่น้อง
มาเก็บเอางวดสุดท้าย อยู่อำเภอเพชรนู่นเนี่ยหาพัน
เก็บเงินเก็บเงินมาทั้งเบิดอยู่
เออเหมือนมือนี้ละ
โอ้โห
ป๊าดพี่น้อง สองงวดติดติดงวดแขนนี้เล็กก็คืองวดสามหก
แม่
งวดนั่นเก็บเงินเรียนเก็บเงินจะเป็นอาทิตย์
ออกตรงเน้นค่ะค่ะอีหลีเนาะเนาะสามหกสามหกจะเห็นเลย
อืม เป๊ะเลย
งวดนี้ก็
ออกตรงเน้นคือจังไง
เก็บเงินบ่ทันเบิดเดี๋ยวมื้อนี้ละเบิดเจ้าสุดท้ายเด้
เอาว่าสุดท้าย
บ่เจ้าสุดท้าย
เออเจ้าสุดท้าย
ที่รอหาเก็บเงิน <laughs> โอ้
<laughs> บ่มีขัดแก่มาขายค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามาหาเก็บเงินโดยเฉพาะ
หนึ่งสี่หนึ่ง แขนเป็นแขนมื้อนี้ว่าสิปล่อยล่างบ่
ปล่อยล่าง
ฟันยังบ่ก่อนจะปล่อยนี่ ฟันบ่
ฝันว่าได้เกี่ยวเข่าปล่อยเรียกไปแล้วนั่น
เออ
ปล่อยชุดบนไปนั่น
เออ
ได้ฝันมือนั่นเกี่ยวเข่าป้าดตัวอ่าตื่นยังมือซ้ำมาเรียกกูเข่าแล้วนี่วะ
โอ้ยค่ะ
อืม ดีใจไปถ่ายเลยเจ้
ค่ะเดี๋ยวจะช่วยให้เบิ่งค่ะอ่าหลังคลิปนะ
วันนี้ ชุดล่าง
ชุดล่างไป
มือมือนี้ล่างมันว่าแล้วมือนี้ล่างมันว่าเนี่ย
มือนี้ล่าง
เอ
ล่างวันนี้เราจะปล่อยล่าง
อ มือนี้ล่างอ๋อ ล่างนี่เด่นยังก็ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซีบ่เสียเวลาเลย
วิ่ง วิ่งศูนย์หกหนึ่ง
ฮะ
วิ่งนะศูนย์หกหนึ่ง
อ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลยพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งเอฟซูมไปเบิ่งเนาะ
มันล้ม <laughs> มันล้มฝนฝนสิตกนี่แหละ
มันสิมันสิล่ม นี่เป็นชุดล่างพี่น้องของพ่อขายเกลือเลย เราอธิบายฟังพ่อเลขสามตัววิ่งตัวไหนก็
หืม
สามตัวศูนย์มีศูนย์มีหกมีหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง
เน้นตัวไหนบ่เนี่ย
เน้นที่หก
เน้นที่หกพี่น้อง
เน้นที่หก
จับคู่อยู่ที่หกหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง อหย่างเก่าหนึ่งกราฟวงกลมไปพอพี่น้องยันพี่น้องเริ่ม
แม่นย่านลืมย่านลืม
ศูนย์สอง
แล้วก็ศูนย์สอง
เอ้าเลขมันสีต่ำบ่พอหรือจังไดคือมันคือส่งแต่ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
ต่ำ
สูตรผ้าใบบ่
อืมสูตรปักไปสั่น
อืม ของพ่อขายเกลือเป็นเลขสูตรเด้อพี่น้องเด้อ สูตรเป็นผ้าไปแนวใดเพิ่นก็เฮ็ดออกมาได้นั่นนะ
ค่ะ
แต่ว่าสูตรเราก็เดินดี เดินดี มาหลายงวดแล้วเด้ ล่างนี่เป็นชุดล่าง
ชุดนี้เป็นชุดล่าง
เออ
อืม
เอ่อเราวิ่งมาที่ศูนย์หกหนึ่ง
เออ
แล้วก็จับคู่ที่หกหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สองค่ะท่านผู้ชม อ่าตัวแดงๆมันก็จะเป็นเก้าหนึ่งแล้วค่ะเนาะ เป็นเก้าหนึ่ง
เอาง่ายๆถ้าผู้ใดบ่มักน้ำตัววงเพิ่นเนี่ย
มักหกหนึ่งก็หันหัวลง
เออ
แมนแมน
ผู้ใดมาครบเก้าเอ้ยเก้าหนึ่งก็กลับมาลงแล้วอ่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มักตัวเน้นของเพิ่นมักจะเป็นหาหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือศูนย์สองพี่น้อง
อ่า
เน้นที่
มันอยู่ในสูตรมันบ่พ่อ
อืม
จังไหนมันก็อยู่ในสูตรอยู่แล้วนะพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปพิจารณา
ท่านท่านใดบ่มักตัวใดก็ตัดออกเองเลยค่ะแล้วบอก
ตัดออกเอาเอง
ตัดออกเองเลย
มักกระจับใส่กันเขาเรียกเจ้าของเอา
แมน
โอ้ เอาง่ายว่า ไปพิจารณาเอาเอง วิ่งจะมีอยู่สามตัว ผู้ใดเอาดับมันตัดเดี๋ยวมันให้เขาจะเอาดับมันตัดเอาเนาะ
แต่เสียเขาเจ้า
อันนี้แล้วแต่เลขดับของของของแต่ละบุคคลเนาะ
มันดับ มันมันกองสลากมันบ่ดับเนาะ
แม่นอยู่
เออ โคตรว่าเนี่ยพี่น้อง
อืม
กองสลากมันบ่ดับน้ำห่อเด้
อืมบ่ว่า
มันมีดับพร้อมเด้ อ่ะฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ของพ่อขายเกลือ ห้าโชคห้าหมาสุดแล้วพอเนาะ
จ้า
มื้อนี้ตั้งใจมาให้เลขโดยเฉพาะ ครับพี่น้องหรือว่าก็ตั้งใจมาเก็บเงินนำ
ขายเกลือมาแล้วก็มาเก็บเงินอยู่บ้านหนองแสนตัว
เออ เก็บเงินไปทั้งเบิดจุดแล้ววะ
วันนี้เราว่าเราจะได้เก็บเงินอีกแล้วเด้เราว่า
วันนี้ถ้าแตกสามตัวนี่เก็บเป็นเดือนเลย
ก็ได้เกี่ยวเขาแม่นโลดแหล้ว
เพราะว่าฝันมาได้เกี่ยวข้าว
เขาอีกแล้วเลข
ชุดชุดนี้
ฮะ
ชุดนี้ชุดเกี่ยวข้าว
อ่ะให้แล้วช่วย
อ่าชุดที่ฝัน ชุดไปชุดนี้ไปแม่นบ่พ่อ
เป็นน้ำออกหกห้า
อ่าชุดไปบน
หกห้าจะตัวละห้าหมื่นอยู่
อันนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ
อ่านี่ชุดบนค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวอาจจะซื้อมาพี่น้องเบิ่ง ชุดชุดนี่แหละชุดที่เพิ่นฟันมาได้เกี่ยวเข่าชุดนี้
ชุดนี้แหละ
หลังจากที่ปล่อยชุดบนชุดนี้ไปเนาะ
มีห้าศูนย์
อืม
ห้าศูนย์หกสี่หกห้า
อ่า
อ้าวมีอยู่ตัวห้าศูนย์นั่น พี่น้อง
นั่นเน้นห้าศูนย์
เอ
ชุดชุด
อ
ชุดบน
โอ้ชุดบนเลยมาพ่อตัวนี้
อืม
พ่อ เกี่ยวข้าวนี่หกห้าแล้วพ่อมันจะเป็นเก้าห้าบ่เนาะ
ก็แล้วแต่เลขรถเจ้าของสิออกก็อย่ามัน
อย่าลืมเนาะค่ะพ่อเนาะ
เลขรถพ่อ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 บอกเขาหา
ว้าย ตัวเล่นเลยหกห้า
อ่า
อยู่เลขรถ
อันนี้เป็นชุด
หกเก้าก็มี
ชุดบนชุดนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี เด็กพ่อแล้วฝันว่าได้เกี่ยวเข่า
อ่า เนี่ย
ฝันพอปล่อยตัวเลขตัวนี้ออกมาก็ได้ฝันเลยเห็นปะ
อืม
อ่าพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
อ่าเลขเข้าแล้ววะตัวไหนเนาะวันนี้หกห้านี่ละวะ
สิริเฮกับมือนี่เลยเด้
หกห้าเป็นเก้าห้านะคะ
อืม
อ่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันท่านผู้ชม หลังจากที่ปล่อยอ่าห้าสองห้าสี่ ห้าห้าห้าศูนย์หกสี่แล้วก็หกห้าอย่าลืมเป็นเก้าห้าด้วยนะคะเด้อ
หกสี่
หันหัวออก
เราฝันมาแล้วเกี่ยวเข่าเบิร์ดคืนค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเราก็เลยมาบอกเลยทีรวมมาบอกเลยไปเก็บเงินมา ฝันดีหลาย หลังจากที่ปล่อย
อันนี้เป็นชุดบน
ชุดนี้อ่าชุดบนไปแล้วค่ะ
อ่ะขอบคุณขอบคุณพ่อ
ฝันได้เกี่ยวเข่าเนาะ
ขอบคุณขอบคุณพ่อขายเกลือครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
มันสิเข้า
นี่นี่เป็นชุดล่างครับพี่น้อง นี่หลังชุดล่างครับมือนี้ปล่อยมือนี้สดๆร้อนๆครับพี่น้องพ่อขายเกลือมาเสริมล่างให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดมากล่างแยกบนแยกล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็ไปพิจารณาเอารูปแบบแนวทางงวดวันที่ สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือ หาโชคหาหมานครับพี่น้อง เอฟ ซี ฝากไว้เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้องครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจท่านทีมงานน้ำในเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือชุดล่างอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีมากครับ